สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเรามา ปลูกมัน5นาที เหลืองพิรุณนะครับ หรือเนื้อสีเหลืองนะครับ เอาไว้กินนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อันนี้คือ กิ่งพันธุ์นะครับที่เราได้มานะครับ เนี่ยเราแช่น้ำจนลืมและหลายวันแล้วมันก็จนแตกยอด <laughs> นี่ครับ มีอยู่7นะครับ มีอยู่7กิ่งลงไปแล้ว3เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเราปลูกลงไปยังไง นี่ครับ ฝังลงไปดินธรรมดานี่แหละครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราถ้ามันแล้งเดี๋ยวเรามาใส่น้ำหน่อยนึง ให้มันติดนะครับ ตอนนี้มันเป็นดงไอ้ ตะไคร้นะครับ นี่ครับตรงนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย นะ มัน5นาทีเนื้อสีเหลืองครับอร่อยมากเวลาเรา ไปนึ่งไปหมกหรือไปทำขนมนะครับ เนื้อจะนุ่มๆนะครับ ถ้าเป็นสีขาวเนื้อจะเป็นออก นุ่มๆปุยๆอันนี้จะเป็นนุ่มๆเหนียวๆนะครับ อร่อยต่างกัน เนี่ย แล้วก็ตรงนี้ครับเพื่อนๆ <coughs> นี่ครับ อันนั้นเรากำลังทำคูนะครับ สาเหตุที่เราทำคูเพราะว่าพื้นดินตรงนี้มันเป็นเขื่อนนะครับเป็นเขื่อนกั้นตลิ่งพัง นะครับ หน้าบ้านแอดมินนี่แหละครับผม เป็นเขื่อนแล้วข้างล่างเนี่ย มันมีหินมีตะแกรงลวด นะครับ ทับด้วยหินทับถมดินทับถมกันข้างบนนะครับเวลาเราขุดลงไปสัก คืบสองคืบมันก็จะโดนหินภูเขานะครับผม <coughs> หินที่เขามาวางนะอย่างนี้ครับ เนี่ย แข็งแรงมากนะครับเนี่ย คือไม่มีพังนะครับมีแต่จะก่อดินขึ้นสูงๆครับตลิ่งแม่น้ำโขงเรานะครับ ตอนนี้เราก็ทำเป็น ดึงดินมาให้เป็นคูอย่างนี้ครับแล้วเราก็จะใส่มันนะครับ เนี่ยหัวเขาก็จะเดินอยู่แถวนี้ก็เหมือนเราปลูกมันใส่ กระสอบนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือ ตักดินใส่กระสอบแล้วก็เอามันใส่อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรา ไปดูกิ่งพันธุ์แล้วนะครับ นี่เพื่อนๆ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ มัน ลำเขาก็จะออกเหลืองๆนะเพื่อนๆนะครับ มันมีความแตกต่างอยู่แต่ผมปลูกทั้งสองแบบนะครับทั้ง5นาทีเนื้อสีขาวก็ปลูกเหมือนกันนะครับแต่เรามีเยอะแล้วแต่สีเหลืองเราเพิ่งจะได้มานะครับ ก็เอามาลงไว้ตรงริมโขง7ต้นนะครับ7กิ่ง ไม่ได้เอามาเยอะนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเอาไว้บนไร่บนภูนะครับผม ไปทดลองกันดูว่าแต่ละพื้นที่จะเป็นยังไง อันนี้ก็คือ ถ้าจะเอาลงไป ชุ่มๆข้างล่างก็ได้แต่ว่า เวลาที่มันกำลังจะออกหัวน้ำโขงจะขึ้นท่วม จะเสียดายมากๆนะครับ ก็เลยเอามาอยู่ข้างบนดีกว่า ตรงที่น้ำท่วมไม่เกินนี้นะครับในแถวนี้ นะครับ แบบนี้ก็จะโอเคเดี๋ยวดูวิธีปลูกกันครับเพื่อนๆอ่ะเราปลูกกันง่ายๆเลยเพื่อนๆเนี่ยน้องเขาก็จะอยู่อย่างนี้แหละ ปึ๊บกดลงไปหน่อยครับ แล้วก็ถมนะครับผม ไม่ต้องไปอะไรมากนะครับแค่วางไว้เขาก็ติดครับ นอกจากว่ามันแรงจริงๆนี่ครับ นะเดี๋ยวอีกอันหนึ่งนะครับ เราทำหลุมไว้หน่อยหนึ่งปักลงไปครับ นี่ครับ หัวเขาก็จะเดินนะครับ ไปนี้ สองกิ่งครับเพื่อนๆเราก็จะมีมันสีเหลืองตลอดไป ไม่สูญพันธุ์นะครับเพราะว่าเขาขยายพันธุ์ด้วย ลำต้นของเขาเองนะครับตัดเป็นกิ่งเป็นกิ่ง จะชำไว้ก่อนหรือ จะ ตัดกิ่งแล้วก็ฝังเลยก็ได้ครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับดินชุ่มอยู่เลยครับ ประกอบกับฝนตกลงมาเมื่อกี้นี้ มันถึงฤดูหนาวแล้วแต่ว่า ฝนยังมีนะครับ ปีนี้ไม่ได้ทำอะไรมากปล่อยให้เป็นธรรมชาติไป แต่เน้นโล่งๆครับ ขี้เหล็กเราก็เหลือไว้นะเป็นขี้เหล็ก นี่ครับเราก็ปรับพื้นที่อีกนะครับห่างกันประมาณเมตรกว่าๆ2 เมตร ให้มันอยู่ข้างหน่อกล้วยเนี่ยครับเพราะว่ากล้วยเขามีความชุ่มชื้น ดึงน้ำไว้ ตรงนี้ครับ นะครับ อันนี้กิ่งก็น้องสั้นนะครับ กดหน่อย สังหารโหด ครับเพื่อนๆลงไป นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกลับหัวอีกตัวหนึ่งนะ เราปลูกผิด เสร็จแล้วครับ <laughs> อย่างนี้สั้นมากนะ ก็7กิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมันแตกยอดเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ชมกันครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ ปลูกมัน5นาทีสีเหลืองนะครับก็เอาไว้กินนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ